ครับมาเป็นมวลชนกดดันทำร้ายทหารไทย ผมก็ไม่เข้าใจคุณจริงๆนะ นะครับผมไม่เข้าใจคุณจริงๆนะครับ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมบอกเสมอว่าให้คนไทยรักกัน มีอะไรนะมันจะดีไม่ดีอะไรอย่ามาตำหนิกันเรากำลังรบกับเขมรอยู่ นะครับ แล้วถามว่าการไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ย เสียงมันจะดังก็มึงเสือกมาอยู่ในเพจพื้นที่ประเทศไทยทำไมมึงก็ออกไปสิ นะครับเขาจะฉายหนังให้ทหารดู ไม่ใช่ว่าไอเสียงที่เปิดไปมันได้ยินเฉพาะเขมรนะ คนไทยก็ได้ยินไอคนฉายก็ได้ยิน ไอกันจอมพลังก็ได้ยิน ทำไมเขาทนได้เล่า โอ้ยไปโลกสวยเกิน คุณอย่าออกมาพูดอย่างนี้อีกเลยนะ มีอะไรเนี่ยให้คิดถึงแผ่นดินไทยที่คุณได้อยู่อาศัยหน่อยเถอะ นะครับ ผมไม่ได้มองผมเข้าใจบริบทคุณนะที่คุณจะต้องนั่นนะ คุณอาจจะมีความห่วงใยในฐานะ นักสิทธิมนุษยชน แต่ผมเรียนถามคุณไงว่า ตอนในเขมรมันยิงปืนใหญ่ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาโดนเซเว่นอีเลฟเว่นเด็กผู้หญิงตายกันไป เจ็ดแปด คนทำไมคุณไม่มาเรียกร้อง ไอ้เรื่องนี้ อย่ามาพูดเลยนะครับ และ อย่าไปใส่ใจแม่นมากเลยนะครับไอ้นักสิทธิมนุษยชนหาอะไรเนี่ย นะครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมากหรอก อิสราเอลนะคนประท้วงมันทั่วโลกไม่เห็นมันตายเลย นะครับไม่เห็นมันตายเลยนะครับ ไม่เห็นมันตายเลย มันไม่ได้เอาเงินมาช่วยเราหรอกพวกนี้ มันมีเงินช่วยก็ให้พวกคุณนั่นแหละ ให้พวกคุณนั่นแหละ นะครับเงินสนับสนุนก็มีพวกคุณกลุ่มคุณไม่กี่คนเนี่ย นะครับมันไม่ได้มาช่วยประชาชนคนไทยเลย มีไหมงบประมาณของ นักสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอะไร ยุ่งเพราะไอ้พวกหานี่แหละมาบอกให้ไทยเนี่ยเปิดศูนย์อพยพ ช่วยเหลือชาวกัมพูชา ตามหลักสิทธิมนุษยชน มันเลยวุ่นมาไงแม่งให้อยู่มาสี่สิบปีแม่งก็ไม่ยอมถอนไป มึงอย่ามาสิทธิ์กับกูเลยมึงไปเถอะไอ้เหี้ย ทางใครทางมัน กูก็อยู่ของกูอย่างประเทศไทยที่นี่แผ่นดินไทยกูจะฉายหนังให้คนไทยดู นะครับ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจคุณนะ นะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารถูกลอบวางระเบิดเนี่ยคุณเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมั้งป่ะ พอผู้ต้องหาถูกตำรวจทหารจับ เรียกร้องให้เขาเออ ไม่มีความเป็นธรรมนี่หว่า นะครับ ผมเองก็ปราบคนร้าย ตามวิธีการกับคนร้ายมันยิงผมผมก็ยิงสู้ไปมันเสียชีวิตไป แอบมาตั้งกรรมการสอบสวนผมอีกนะไอ้กรรมการชุดนี้แหละ นะครับมาตั้งกรรมการสอบสวนผม นะครับ ว่าผมละเมิดสิทธิมนุษยชน นะครับ ผมละเมิดอะไรผมปฏิบัติตามกฎหมายไทย นะครับผมเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา อัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องผมแล้วก็ถือว่าจบ นะครับคดีที่ขาดอายุความกฎหมายประเทศไทยก็ถือว่าจบนะครับ ท่านผู้บัญชาการ กองพล พลตรีเบญจพล พี่เรวัตเป็นกำลังใจให้น้องทำถูกแล้ว นะครับขอให้เจริญก้าวหน้า ได้เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งและได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะครับ ประทับใจ ประทับใจนะครับ เด็ก นักเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสิบสอง รุ่นนี้กำลังรุ่งนะครับรุ่นสามสิบสองเนี่ยเมื่อวานเจอท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าก็เตรียมทหารรุ่นสามสิบสองเนี่ยครับ นะครับ เลือดรักชาติเขารุนแรง ท่านเห็นใจทหารบ้างสิ ต้องไปนั่งเฝ้าเฝ้าระวังยุงก็กัดท่าก็กัดมาลาเรียก็กิน ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่มี ไม่ได้อยู่สบายแบบพวกท่านนี่นั่งในห้องแอร์ ไอ้ห่าอย่าไปโลกสวยนะท่านอย่าทำอีกเลยนะครับท่านอย่าทำอีกเลยนะ